บอสโจปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มเพื่อลูกสาวครับพี่น้อง จัดใหญ่จัดเต็มเรื่องใด เดี๋ยวแอดจะบอกฟังครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำและสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงและ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาวเองเฮ้าพี่น้อง คลิปนี้มีความเคลื่อนไหวของ อีหลาวอุ๋งอิ๋งกับวงสาวน้อยเพชรแพงมาฝากพี่น้องอีกอ่า คลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้ก็พูดถึงการ จัดงานวันเกิด อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮ้าพี่น้องปีนี้ถือว่า บอสโจเพิ่นจัดทุ่มทุนสร้างเพื่อลูกสาวโดยเฉพาะ คือจัดใหญ่กว่าซุปี เป็นสองงานพี่น้องสองงานกลางวันจะเป็นงานย่อ ยกอ้อย่อคู่แล้วก็งานใจวนาเรื่องค่ายอ้อ ที่หนังกำลังจะ ลงสายวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้และอีก อ่า งานนึงก็คืองานวันเกิดอีหลาอุ๋งอิ๋ง แต่บรรยากาศงานนี่ผมอ่าแต่เรื่องอื่นอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาพี่น้องก็คือน้อง ใส่ชุดขาวแต่งตัวอย่างสวย คือนางวรรณคดีใน นิยายเลยพี่น้องเพราะว่าน้องก็แต่งตัวมา สวยแต่งขึ้นพร้อม ถือว่า ถือว่างานเมื่อเมื่อวานนี่พี่น้องเป็นงานย่อคู่และงานวันเกิดอีหลาเพราะว่าจัดได้ใหญ่ดึงสามารถดึงหมอลำทุกคณะ มาร่วมกันแล้วกะ มาร่วมกันแล้วมายกก่อไหวคู่ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่เพิ่นแล้วงานแล้วก็มีการช่วงอ่าคอนเสิร์ตเนาะพี่น้อง ถือว่า เปิดโตหมอลำที่เฮาบ่เคยได้เบิ่ง มาแสดงแต่ละวงแต่ละวงขึ้นมา ถือว่าแสดงฮู้ว่าหมอลำวงนี้ร้องเป็นจังไดเสียงเป็นไดแต่ว่าก็ มีดีทุกวงครับพี่น้องมีดีทุกวง ไฮไลท์เฮาเฮาไลท์ไฮไลท์เขาจะพูดถึงเรื่อง งานวันเกิดที่หลังอีเฮาก็มีการเป่าเค้กเนาะพี่น้องเป่าเค้กก็มีเซอร์ไพรส์ บอสโจเพิ่นก็เซอร์ไพรส์ลูกสาวโดยการ มอบ เงิน หนึ่งแสน บาท คือของขวัญวันเกิด ก็เป็นที่ ถือว่าเป็นโปลื้มใจแท้ที่หลาวเองเมื่อบอสโจเพิ่นมอบรางวัลใหญ่ให้ครับ บางคนอาจจะว่าไอ้เป็นลูกธุรกิจหรือบางคนอาจจะว่าเป็นลูกบ่ฮัก จริงๆแล้วการกระทำบางอย่าง การกระทำเขาเบิ่งออกครับ อุ๋งอิ๋ง กับบอสโจเพิ่นไปแนวใดเพิ่น ฮักเพิ่นฮักแบบใด แต่ละเทื่อๆเนี่ยผมเห็นบอสโจเพิ่นก็เห็นฮักกีฬา ฮักกีฬาอุ๋งอิ๋งแต่ว่า คนผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะก็ต้อง ผู้นั้นว่าผู้นี้ว่าก็จะไปปกป้องเลยก็บ่ได้ แต่เฮาจะเห็นต่างๆแต่งานอ่า พออ่างานเฮ็ดบุญ พอสงกรานต์แล้วงาน หนังคายอ้อแล้วก็งานอ่าไหว้ครูอีหล่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาก็สู้เต็มที่ เบื้องหลังเขาเห็นบอสโจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาแบบคุยกันสนิทสนมแบบพ่อลูกฮักกันอีหลี คนนอกแบบบ่เห็นหลังกล้อง คือกล้องถ่ายเห็นกะบ่ฮู้อาจจะมาเว้าว่าเป็นลูกธุรกิจ จริง ๆ แล้วบอสโจเพิ่นก็ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาผู้หนึ่งคือกันครับพี่น้อง แล้วก็พูดถึงงานอ่าวันเกิดนี่ก็ เอฟ ซี ก็บ่ถิ่มบ่ปาคือพวงมาลัยใหญ่ครับพวงมาลัยใหญ่ถือว่า ผมเชื่อว่านี่บ่ต่ำกว่าล้านครับเมื่อคืนนี่สิรวมกันแล้ว แต่พวงของพอกันใช้กับปาเขาไป เจ็ดแสน กว่าบาทแล้วก็ถือว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮายังคงเส้นคงวาคงกระแส คือเก่าเป็นที่น่ารักของ เอฟ ซี คือเก่าครับพี่น้อง ผู้ใดอ่าอ่า เอฟ ซี ทุกท่านอาจจะเห็นแล้วว่าการไลฟ์สดต่างๆ การแสดงอ่าแอดวันนอกก็สมมติพูดถึงว่าอาจจะเป็นการเว้าซ้ำแต่ว่าจะมาลงรายละเอียดถึงการผู้ใดมาแน่หรือว่าเซอร์ไพรส์แม่เฟิร์นเพิ่นก็บ่ถิ่มเพิ่นก็มาซุปีพี่น้อง ถือว่าปีนี้จัดอยู่ขอนแก่นก็ถือว่าใหญ่พอสมควรสำหรับปีนี้เพื่อบอสโจบ่ทุ่มทุนสร้างให้อีหล่าครับ คลิปนี้ก็บ้านนอกออนซอนฝากไว้ส่ำนี้บ้านนอกอาจจะบ่ม่วนบ้านนอกอาจจะเว้าบ่อ่าฮู้เรื่องปานใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านนอกออนซอนนะครับเด้อแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์ไปให้กำลังใจกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ